เป็นร้านเชลชวนชิม ย้ายจากเพชรเกษม4มากี่ปีแล้ว3-4 ปีแล้ว เนี่ยลูกค้าก็ตามมานะลูกค้าตามมานะแต่แรกๆก็เหงาหน่อยแต่ผู้ลูกค้ารู้ว่าย้ายมาตรงนี้ก็มาอุดหนุนกัน นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะ แบบว่าในพื้นที่เขตบางกอกใหญ่นะคนที่อื่นก็มากินได้นะไม่ใช่เฉพาะคนบางกอกใหญ่นะ สุดยอด มีปูถามเนี่ยโอ้โห นี่แกะปูตั้งกี่โมงถึงกี่โมง เนื้อปูนะ สวัสดีจ้า ไปไหนกันเมื่อกี้เดี๋ยว เห็นไหมโรบินฮูด เดี๋ยวดี ไปแล้วนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเริ่มข้าวจาน <laughs> แกงอะไร ฮะ อ๋อ <laughs> ครับผม